น้อง น้องดามาพ้อเห็ดพี่น้อง
ปา ด เห็ดเห็ดเห็ดจ้าปาด
ปาด
ว้าว ดอกใหญ่มาก เป็นปุ่มเลยอ่ะเก็บ
อืม นี่พี่น้อง
พอได้อยู่พอได้อยู่ดิ
อื
หาก็มาพี่น้องมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งบ่หน่อย
ม แม่
ปาด
อืมดอกน้อย โอ้ยดอก
หักโค่นๆขึ้นมาเลย อืมพี่น้อง
คุณน่ะดอกน้อยกำลังเกิดไปเลยพี่น้อง
ปาดอืมอืม
มีดอกน้อยพี่น้อง
โอ้ดอกน้อยบ่เอา น้อยเกิน รอให้มันโต
อืม
ไป ใส่กระตาโอ้น้องดาก็ได้หลาย <laughs> เป็นเงาไป
อืม
เดินต่อมาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง ปลาเดิมไก่ เห็ดเยอะเยอะเยอะ มันมันอยู่ค่ะมันมันอยู่กันดิ นี่ดอกนี้น้อยๆนี่ ซ้ำนี่กินได้อยู่ถ้าน้อยเกินนี่แล้วก็ บ่เอาจ้ะพี่น้องดิ โอ้งามงามพุ่นอะ เห็ดยูค่ะ เห็ดขมมองนั้นบ่มี ดอกเห็ดเอาเปาะไอแปะโอ้ย
เบิ่งดอกนี้ตั้งโคโลเถาอยู่ผู้เดียว
<laughs> เฒ่าอยู่ผู้เดียว ตั้งอยู่ผู้เดียวเฒ่าอยู่ผู้เดียว ดอกเห็ดก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องดอกบ่ใหญ่ปานใด อันนี้แม่นเห็ดปวกบ่นี่ โอ้แม่นแท้ๆพี่น้อง ปาดเห็ดปวกดอกเดียว
เออเห็ดปวก
อืม
อืม
เห็ดปวกเห็ดปวกดอกหนึ่ง ไป ทีละดอกโอ้อวบมากเลยดอกนี้ นี่ดอกนี่ อืม
แต่อยู่ลุ่มได้ยินดอกนึง
อวบเลย อวบเลย
อืม นี่แม่คน
โพนี่คนมามาพ่อ
นี่
โพนี่คนไม่มา ดอนนี้
อืม แต่ว่ายังบ่เกิดหลาย ไม่เป็นไข่อีหลี เดินบ่ต้องตื่นเช้าปานนั้นก็ได้
กำลังงามเลยพี่น้อง ดอกเห็ด
แล้วก็นั่งพักบ้านแม่อยู่กลางเดิน พูนพูนพูน
ดอกนี้คันมันบานนี่บักใหญ่อยู่ดินี่
อื้อขาวไง
ใหญ่คักเนาะ ดอกนี้ก็ใหญ่ดินี่นะป้าดขานะ โอ้โหงามคัก สองดอก งามมาก นี่เงาเนี่ย โอ้ดอกนี้งามมากเลย โอ้โห สะอ่อนสะอ่อน อือหือ อวบมาก พ่อของแท้ <laughs> พี่น้อง มาเก็บเห็ด พ่อเห็ดแล้วมาเบิ่ง ดอกเห็ดสวยๆงามๆ เห็ดอีหยังนี่ เออคือมาดอกสวยแท้ อืม อันนี้เห็ดอีหยังเนาะ คือมาสวยแท้พี่น้อง อันนี้คือเห็ดอะไร ดอกสวยมาก ปาดบ่ฮู้ว่ามันมีพิษบ่หรือว่าเห็ด เห็ดอัน อิหยังก็อายุวัฒนะบ่ จากดอกงามงาม
ป๊าดพี่งาม
งามบ่
ถ่ายรูปเอา
เอองามหอมพร้อม หอม
หอมแล้ว
เอาวางไว้นี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง <laughs> เห็ดอะไรไม่รู้ พี่น้องมานั่งพักเมื่อย <laughs> กับน้องดา เมื่อยแฮงพี่น้อง โอ้ยจะเป็นข่อย บ้าเห็ดบ่พี่น้องมาเบิ่งบ้าอยากได้เห็ดพูดนะโอ้สะอ่อนสะอ่อนรอบสองเด้อนี่พี่น้อง อูนนะอันนี้รอบสอง รอบแรกเอาไปไว้รถแล้วอันนี้กระตาน้องดา อันนี้กระตาคุณแม่มีผักน้ำ ผักติ้ว ผักกระโดน ป้าโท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  <laughs> เห็ดแต่เห็ดไว้พุ่นนะ <laughs> ป๊าดโทษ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 
อย่ามานั่ง อย่ามาถ่าย
<laughs> เมื่อย เมื่อยยาง <laughs>
ในยามเมืองทานัง
เออ เมื่อยยางเมื่อยยางพี่น้อง
สายป่านหันก็ได้
อันนี้รอบสอง
พี่น้องอยู่ในป่าก็มีสายป่านไว้
อืม คุณน่ะเบิงเบิงปลาเก็บเห็ดมันบ่ได้หกเด้อพี่น้อง มันเมื่อยยางเมื่อย พุ่นน่ะคนกะห้องกันอยู่ในป่าพุ่นล่ะพี่น้องเขาเจ้าก็มาหลาย
นี่เบิ่งพื้น
คน
พื้นแปล
หลายคันบ่เป็นตาย้านดอกคนเต็มป่า แต่ว่ามันป่าใหญ่มันก็เลยได้
ป๊าด ป๊าดพี่น้องป๊าด
ถ่ายภาพด้วย
ป๊าด ว้าว